ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เอ้าทำไมฉีกกันเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันในช่องทางนี้อีกครั้งนะคะ คลิปในวันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นการจัดเตรียมเพื่อประชุมการบรรยายความรู้ด้านกฎหมายใกล้ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะ ความรู้ด้านการทำงาน การเงินการบัญชีต่างๆ ให้กับหญิงไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในฝรั่งเศสค่ะ ทางชมรมก็ได้มีการจัดเตรียมขนมนะคะ อาหารว่างให้ได้ทานกันในช่วงพักเบรกอีกด้วยค่ะ
อ่าวินเขาสั่งให้ปริ้นนะคะ
อ๋อครับผมได้
และอันนี้ชุดหนึ่งนี้จะ
ทางชมรมสตรีไทยนะคะ ก็ได้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องเหล่านี้มาก ก็มีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ช่วยเหลือสนับสนุนหญิงไทยเรามากันทุกๆปีค่ะ ผู้บรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้นะคะ ก็มีดรดนัยจิตมหาวงศ์ค่ะ คุณบุปผาเดอรองเดเซนะคะ คุณกัญญารัตน์สเตนูค่ะ แล้วก็โดยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็ดำเนินรายการด้วยพิธีกรคนเก่งค่ะ คุณปิยมาพรบอนเนอตงค่ะ
ก็มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่ อตรงนี้เซ็นตรงนี้
มาลงทะเบียนอะไรคะ
เรียบร้อยค่ะ เอ่อมาช่วยชมรมค่ะ
อืมขอบคุณมากเลยนะคะ
มาฟังกฎหมายค่ะ
คนสวยใจดี
อยู่อย่างไรเมื่อเป็นหม้าย
เป็นความรู้ค่ะเอาไว้ช่วยเหลือคนอื่นต่อค่ะ
<laughs> ความรู้ความรู้ความรู้
ชมรมสตรีไทยในฝรั่งเศสในวันนี้
กราบนมัสการพระคุณเจ้าสุธรรม และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
เจริญพร เจริญธรรม เจริญสุข ต้องทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ พุทธองค์นั้นได้ทรงเปรียบเทียบว่านางฟ้าก็หมายถึงบุคคลที่ ทำบุญไว้ดีแล้ว ชีวิตย่อมมีแต่
เข้าไปติดตามฟังเรื่องราวดีๆจากท่านเพิ่มเติมได้นะคะ ใน Facebook ตัวนี้เลยค่ะ อนุโมทนาบุญทุกคนนะคะ ขอบพระคุณคุณชยานิตประเสริฐผลค่ะ ท่านกงสุลประจำกรุงปารีสนะคะ ที่ให้เกียรติมาเปิดการบรรยาย มาให้ความรู้แก้ข้อสงสัยจากพี่น้องชาวไทย ขณะที่ไลฟ์สดกันอยู่ค่ะ ถามมาก็ได้คำตอบกันทันทีเลย
ถามเดี๋ยวสอบถามท่านกงสุลนิดนึงนะครับผมอยากจะถามเรื่องว่าเอ่อมีโปรแกรมเกี่ยวกับเรื่องการกงสุลสัญจรอย่างไร
ค่ะ ในฝรั่งเศสพี่พอจะทราบโปรแกรมคร่าวๆว่ากงสุลมีแผนว่าต่อไปจะเป็นเมืองไหนในแผน
ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ที่มากันมากันเยอะเลยนะครับเกือบเต็มห้องเลยแล้วขอบขอบ แต่บ้านบ้านเช่ามันไม่มีชื่อฉันอยู่กับคือไม่ได้เป็นผู้เช่าคือคำถามแรกก่อนเลยเอาหลังคาคลุมหัวเนี่ยจะมีหรือเปล่า
ใครที่พลาดนะคะ ไม่ได้มารับฟังในวันนั้นก็สามารถเข้าไปรับชมไลฟ์สดที่จัดทำขึ้นนะคะ ย้อนหลังกันได้ที่หน้าเพจของชมรมสตรีไทยอันนี้เลยค่ะ
ต้องฉีดก่อน ว้าว
ของเรานะครับผมครับ นะ มันก็จะพร้อมทานแล้วครับผมเชิญครับ เชิญเลยครับ
ก็คือแบบนี้นี่เองนะคะตอนแรกก็คิดไปเองค่ะว่า เอ๊ะ มีใครเอาสปอนเซอร์น้ำหอมมาตั้งไว้นะ คือแบบแบบประมาณคือแบบเลิศมากค่ะ คือได้ขึ้นชื่อว่าแบบขนมไทยในเมืองน้ำหอมแบบเนี้ย คือเออมันใช่อ่ะ
เอาเลยจ้า
ผมคุณ ผมเคยติดต่อ
Test test
Test test
ขนมอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ถ้าได้ยินแล้วตอบด้วย
หาเพื่อนหาเพื่อนแบ่ง มันใหญ่เกิน
ส่งเช็คมาหรือส่งเงินเข้า
อร่อยมากค่ะ
ไม่ได้เจอกันมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เพิ่งเจอหน้าเป็นๆวันนี้ค่ะ แดนแยซิสเล่บอกค่ะมันมีขนมอะไรบ้างเนี่ย
ดรค่ะเชิญค่ะ ต้องไปบรรยายต่อไหมคะ
อ๋อไปครับ
รับรองเอกสารสำหรับชาวไทย
เข้ามาฟังกันต่อเบรกที่สองนะคะ ขอบคุณคุณบุปผาเดรองแดงเซค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลขสินทรัพย์การทำธุรกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จากประสบการณ์ค่ะ ได้อะไรเยอะมากๆเลย
เนี่ยพอต่อไปถึงลูกเนี่ย ถ้าเราไม่เตรียมตัวนะคะ ลูกไม่เหลือ เพราะอะไรเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมลูกถึงไม่เหลือ
ขอบคุณคุณกัญญาลักษณ์สโตนูอีกเช่นกันค่ะ ที่มาให้ความรู้ประสบการณ์ในการทำงาน แนะนำการชี้แจงด้านการบัญชีแล้วก็ภาษีค่ะ
นะคะดรดนัยเอ่อ ไม่ใช่
ลูกศิษย์ครับ
เรามีสมาชิกที่มาทั้งหมดนะคะต้องถ้าไม่มีท่านเนี่ยสนับสนุนชมรมสตรีไทยก็อยู่ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นสมาชิกชมรมสตรีไทยไม่ใช่สมาชิกคณะกรรมการชมรมสตรีไทย
เมื่อทุกอย่างดำเนินการมาถึงเวลาที่สิ้นสุดนะคะ เราก็มารวมตัวกันเก็บภาพถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ถ้านำเสนอข้อมูลผิดพลาดไปยังไงก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะ ใครอยากจะทราบเนื้อหาตรงจุดไหนเพิ่มเติม ก็เข้าไปติดตามได้นะคะ ที่เพจของชมรม ยังมีกิจกรรมดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่รอเพื่อนๆอยู่ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกัน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆเรื่องใหม่ๆด้วย ตอนนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ